สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็มีแตงกวาลูกหนึ่ง แล้วก็ ต้นหอมเล็ก3ต้น หอมหัวใหญ่ถ้าเป็นลูกเล็กก็ใส่ไปเลยลูกหนึ่งแต่ถ้าเป็นลูกใหญ่เอาครึ่งลูก มะนาวครึ่งซีก พริกเผ็ด2ลูกนะคะพริกแบบเผ็ดแบบไม่เผ็ดลูกหนึ่ง แล้วก็ส่วนสาหร่ายตอนแรกเขาจะเป็นแห้งๆอย่างนี้เราก็เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะประมาณ20นาทีได้มั้งแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปต้มค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำบ๊วย นี่เป็นบ๊วยเชื่อมนะคะน้ำบ๊วยเชื่อมแล้วก็ กุกขันจังอันนี้เป็นซีอิ๊วหวานซอสหวาน ก็น้ำส้มสายชูค่ะ มานี่นะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะแล้วก็ใส่สาหร่ายลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแป๊บเดียวนะคะ อย่าต้มนาน แล้วก็เอาออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเย็นนะคะแล้วก็แช่น้ำเย็น เอาน้ำออกให้หมดเลยค่ะ แตงกวานะคะเราก็จะเอามาหั่นออกตัดหัวตัดท้ายออกนะคะ เสร็จแล้วหั่นเฉียงๆบางๆนะคะ ส่วนพริกนะคะเอาเม็ดออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็มาหั่นซอยบางๆนะคะ สาหร่ายนะคะที่เราต้มเสร็จแล้วล้างน้ำเย็นเสร็จแล้วก็บีบเอาเมือกออกเสร็จแล้วนะคะบีบเอาเมือกออกหมดแล้วก็มาหั่น โอเคทุกอย่างเตรียมหั่นไว้แบบนี้นะคะ แตงกวาก็หั่นไว้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ทำกันเลยค่ะ ใส่สาหร่ายลงไปเลยค่ะ แล้วนะคะ ใส่กระเทียมสับลงประมาณครึ่งช้อนค่ะ น้ำบ๊วยนะคะ ประมาณ2ช้อน ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำส้มค่ะ2ช้อน น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วใส่น้ำแข็งค่ะ ใส่ซอสหวานนะคะ กุ๊กขันจัง 2ช้อนค่ะ เกลือครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ผักทั้งหมดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่งาลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็ลองชิมดูนะคะ ก็เติมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ